สวัสดีครับ พบกับรายการใหม่กับ Sonos Libra ครับ รายการ PhoomMix ตะแดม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  วันนี้เราจะมาลอง mix เสียงนะครับ ผ่าน Mixer Allen & Heath SQ6 กันนะครับ โดยใช้ USB นะครับ ต่อจาก MacBook เพื่อ Playback Multitrack นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อโดยตรงเข้ากับ USB ของ SQ6 นะครับ ก็ Patch in out ปกติก็ใช้งานได้เลยครับ สะดวกมากครับ track วันนี้เป็น session กลองนะครับ ของอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ เดี๋ยวจะลองมาดูกันว่า เราทำยังไงได้บ้าง จัดการอะไรได้บ้างใน Mix SQ6 นะครับ จะเป็นกลองแบบ สไตล์ Jazz นะครับ ก็จะเป็นธรรมชาติธรรมชาติเราไม่ต้องใช้ EQ หรือว่าคอมเพรสเซอร์เยอะๆนะครับ เพราะว่า dynamic ของคนเล่นก็อยู่ในระดับที่โอเคอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลอง balance ก่อนนะครับ track วันนี้ก็จะมี 9 track นะครับ มี kick snare hi-hat tom 1ครับ floor tom แล้วก็ overhead ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ จะเป็น mic room ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ แต่ผมไม่ได้จำกัดว่าจะมีอะไรผิดอะไรถูกนะครับ คือทุกคนสามารถทำนอกเหนือจากนี้ได้ไม่มีอะไรถูกผิดนะครับ แต่ที่ลองมาเล่นกันวันนี้ก็คือ เป็นสไตล์ผม <laughs> นะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าสไตล์ผมเป็นยังไงในการ mix เสียง โอเคครับ เริ่มแรกนะครับ ผมจะทำที่ overhead ก่อนนะครับ เพราะว่าผมอยาก รู้ว่า dynamic ของกลองทั้งชุดเป็นยังไง หรือว่าธรรมชาติของคนเล่นคนนั้นกับกลองทั้งชุดเป็นยังไงนะครับ แล้วผมค่อยเอาส่วนอื่นๆมาเติมในส่วนที่ขาดหายไปครับ อยากให้ มีเป็นธรรมชาติขึ้นมาก่อน ส่วนตัวผมจะเริ่มจาก overhead นะครับ ผมจะ high pass เสียงที่เป็น kick drum กับ snare ทิ้งนิดนึงนะครับ แต่ snare ไม่ถึงกับ หายไปทั้งหมด เพราะว่าผมต้องการธรรมชาติของ ตัว body มันอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แต่ส่วนอื่นๆ ส่วนเสียงแหลมหรือว่าเสียงกลางของทอมหรือว่าทุกอย่างผมยังคงมันไว้ที่เดิมนะครับ เพราะผมถือว่า overhead มันรับเสียงแบบธรรมชาติที่สุดแล้วในไมค์กลองชุดนะครับ โอเคครับ เริ่มแรกก็พอประมาณแล้วก็ส่วนที่ 2 ผมก็จะเติม kick กับ snare มาเพิ่มนะครับ แล้วก็ทำ High Pass Filter หรือว่า EQ ส่วนที่โทนเสียงที่เราไม่ต้องการทิ้งนะครับ ใน Channel ของ kick กับ snare นะครับ อาจจะ balance เป็นเลเวลมาก่อน ว่าต้องการเลเวลนี้แล้วค่อย EQ ทิ้งนะครับ โอเคครับ พอผมได้เลเวลในระดับหนึ่งแล้วผมก็จะโซโล่ฟังช่อง kick กับ snare นะครับ ว่ามีโทนเสียงอะไรที่เราไม่ต้องการไหม ก็สามารถทำ EQ ต่อจากนั้นได้นะครับ เดี๋ยวเริ่มจากคลิกก่อนครับ สังเกตว่าจะมีเสียงหนังนะครับของคลิกแบบว่า มีการสั่นของหนังเกิดขึ้นอยู่ ช่วงเสียงกลางของคลิกนะครับ แต่ผมไม่ได้ต้องการช่วงนั้น เยอะนะครับ นิดเดียวนะครับ พอประมาณ เพราะว่ากลองสไตล์ Jazz ก็เขาจะจูน หนังให้เป็น high tune อยู่แล้ว ก็ จะมี overtone เป็นธรรมดาเป็นสไตล์ของ Jazz นะครับ snare เขาก็จะมี overtone ที่มากนะครับ แต่ผมคิดว่าเป็นสไตล์ Jazz เหมือนกัน ก็แค่ high pass filter ไป แนวนี้ผมจะไม่ทำ gate เลยนะครับ เพราะว่าน้ำหนักของผู้เล่นมีการเล่น dynamic ที่บางทีจะเบามากเขี่ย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 แล้วก็บางทีก็ จะพุ่งขึ้นมาแรงมาก ผมไม่อยาก gate ให้เสีย dynamic ของผู้เล่นนะครับ ก็ผมจะปล่อยให้เป็นธรรมชาติเลยครับ EQ น้อยนะครับใน Mixer ก็ ผมมี EQ แค่ ของคลิกเท่านั้นนะครับ โอเคครับพอได้ kick กับ snare แล้วผมจะไปทำ hi-hat ต่อนะครับเพื่อที่จะให้เป็นตัวเดินจังหวะของเพลงนะครับส่วนของ hi-hat ผมจะ high pass filter เสียง snare ครับ ไปจนถึงเสียง low ของ snare ออก แต่ผมยังคงเสียง low ของ hi-hat ไว้แบบ อะไรประมาณนี้ครับ แต่ hi-hat จะชอบมี overtone ประมาณเสียง ย่านเสียงกลางนะครับ ก็ลอง EQ คัดทิ้งได้ครับตามสไตล์เลย ผมก็ High Pass Filter ไปนะครับ เสียง snare ก็รั่วเข้าเยอะนะครับเพราะว่าไมค์ hi-hat จะใกล้กับ snare มาก แล้วก็เป็นคอนเดนเซอร์นะครับก็จะรับเสียงไวกว่าปกตินิดนึง ผมรู้สึกว่าปลายเสียงแหลมมันจะ ค่อนข้างมีเยอะนะครับผมก็จะ high shelf ลงนิดนึงเพื่อ ให้ฟังดูหยาบๆนิดนึง พอเปิดรวมกันก็จะประมาณนี้ครับ โอเคครับพอ balance ได้พอสมควรนะครับต่อไปก็สังเกตว่า track เมื่อกี้ที่ play ไปนะครับ ที่จริงจะมีทอมที่ล้นเข้ามาใน overhead แล้วเราก็ควรเติมเสียง low นะครับจาก channel ของ tom กับ floor tom จากไมค์ที่ direct จริงๆนะครับเข้าไปอีกนิดนึง แต่ overhead จะช่วยในเรื่องของมิติเฉยๆนะครับแต่เนื้อเสียงก็อาจจะมาจากไมค์ที่เป็น direct มากกว่า ผมก็จะลอง mute ทุก track ก่อนแล้วก็เปิดแค่ทอมนะครับ2ใบอะไรประมาณนี้แล้วก็ฟังดูว่ามี overtone ไหม high pass เท่าไหร่ดี ค่อนข้างจะเป็น high tune มากนะครับทอม ผมก็จะเอา เสียง overtone ออกนิดนึง แต่ไม่ถึงกับเยอะนะครับ นิดเดียว ผมจะไม่ค่อยเน้นเสียงแหลมจากไมค์ direct ของทอมมากเท่าไหร่ เพราะว่า สำหรับผมจะเอาเสียงแหลมของกลองทั้งชุดมาจาก overhead นะครับทำโทนให้ประมาณ มีเนื้อเสียงที่โอเคครับ สำหรับผม รวมไปถึงพอทอมเสร็จแล้ว ทำพอประมาณ ผมจะไม่ gate เหมือนเดิมครับ ก็ทำ floor tom ต่อ มีปัญหาย่าน low mid นิดนึงนะครับ ก็ EQ ทิ้งไป พอทำโทนเสร็จแล้วผมก็จะเอาเลเวลของทอมทั้ง 2 ใบลงมานิดนึง เพราะว่า เพื่อที่จะผมจะ blend level กับ overhead นะครับ ให้ ไมค์ Direct กับ ไมค์ overhead ที่รับเสียงทั้งหมด มีความแบบไปด้วยกันได้ ระหว่างนี้ก็ balance ระหว่างทอม2ใบนะครับ กับ overhead ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ก็ลอง play track ทั้งหมดดู พอกลองทั้งชุดได้แล้วครับ ผมมีอีก track หนึ่งคือเป็น ไมค์ room เนาะพอเรายังไม่เปิดไมค์ room ความรู้สึกเราจะเหมือนคนตีกลอง จะได้มิติอะไรครบทั้งหมดตามคนตีกลอง แต่ถ้าเราเปิด เลือกเอาว่าใช้ไมค์ room เข้าไปเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนเราได้ไปอยู่ในห้องนั้นนะครับ มิติมันจะกว้างขึ้น เสียงธรรมชาติมันจะทำช่วยให้กลองทั้งชุดนี้เป็นธรรมชาติมากขึ้นภายในห้องนั้นนะครับ ก็ลองฟังโซโล่ ไมค์ room ดู จะมีความรู้สึกว่าเราเหมือนไปดูกลองที่อยู่ข้างหน้านะครับ เหมือนเราไปชมคอนเสิร์ตอยู่อะไรประมาณนี้ ความรู้สึกก็จะเป็นแบบธรรมชาติ แต่ไม่ใช่ direct sound แต่เป็นธรรมชาติ ของในห้องนั้น Overtone ก็ค่อนข้างจะมีเยอะกว่าไมค์ Direct Sound นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ทำ EQ ให้เข้ากับกล่องชุด หรือว่า ให้เข้ากับ สิ่งที่เราจะทำอยู่นะครับ High Pass Filter ไป ส่วนตัวผมต้องการแค่มิติเสียง กลางกับเสียง High ผมไม่ได้อยากให้ เสียง low มากับ ไมค์ room นะครับ ผมต้องการแค่มิติก็ High Pass อย่างเดียวแต่ blend ไว้ประมาณนี้ อยากได้แค่เสียงหนังกลองนะครับ มาใน ไมค์ room ผมไม่ได้อยากได้เสียง low แค่ High Pass ครับผม ไม่ gate ไม่ comp นะครับ อันนี้ลองปิดไมค์ room ดูครับ พอ blend ขึ้นมาก็จะประมาณนี้ มันก็จะรู้สึกถึงเสียง snare ที่มีเอฟเฟกต์มากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเปิดไมค์ room โอเคครับ พอผม balance ได้ใน ระดับหนึ่งแล้ว ผมก็จะทำการ ใช้ฟังก์ชัน pan นะครับ ซ้ายขวาเพื่อแยกมิติของแต่ละเครื่องดนตรีนะครับ ให้มีมิติมากขึ้น แต่ตัว Overhead กับ Mic Room นะครับ เราทำเป็น Channel Stereo อยู่แล้ว ก็ฝั่งหนึ่งก็จะไปทางซ้าย แล้วก็ฝั่งหนึ่งก็จะไปทางขวาโดยปกติอยู่แล้วนะครับ ผมจะ pan ใน Channel ที่เป็น mono เท่านั้น ประมาณนี้ครับ สังเกตได้ว่ามันมีมิติมากขึ้นนะครับ ทอม มีทางซ้ายกับทางขวาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผมผมจะ pan ไปเป็นฝั่งคนดูนะ ไม่ใช่ฝั่ง ของเป็น ผู้เล่น ผมจะ หันหน้าเข้าเวทีก็จะ pan ตามตำแหน่งของกองประมาณนั้นครับ โอเคครับ พอประมาณแล้ว ผมสังเกตถึง dynamic ของเครื่องดนตรีแบบ อย่างเช่น kick กับ snare มันจะมีบางช่วงที่ peak ๆขึ้นมา ผมอยากคุม dynamic มันไว้โดยการใช้คอมเพรสเซอร์นิดนึง แต่ ไม่ได้อยากให้เยอะขนาดนั้น ผมอยากคุมไว้ประมาณ เครื่องหลักๆก็จะมี kick snare แล้วก็ tom hi-hat ที่ผมอยากคุม dynamic มันนิดนึง ผมรู้สึกว่าพอช่วง peak ของเพลงมันจะฟึ่มบึ้มบึ้มบึ้มมันจะ ค่อนข้าง peak ก็อาจจะใช้ คอมเพรสเซอร์จัดการไป จะลองเป็นคลิกก่อน ผม แทบจะไม่ได้ใช้ gain reduction ให้มัน เด้งกลับเยอะ แค่นิดเดียวแต่แตะ ก็ไปในช่วงที่ peak ๆนะ ก็ ผมจะใช้ gain reduction เฉพาะช่วงที่ peak จริงๆนะครับ ระหว่างดำเนินเพลงผมจะไม่ให้แตะ รู้สึกว่าห่างเยอะไปก็ release ลงนิดนึง attack นิดนึง release ลงนิดนึง อะไรประมาณนี้ อันนี้ของคลิก ต่อไป snare แต่ snare ผมอยากจะเพิ่มความอ้วนๆ ให้มันรู้สึกถึง body ใหญ่ๆ นิดนึงก็ อาจจะเพิ่ม gain มานิดนึงได้ Attack นิดนึงได้ Release นิดนึงได้ ส่วนความชันผมจะใช้เป็น 3:1 นะครับ เป็น original ของ SQ เลยไม่ได้เปลี่ยน หรือว่าถ้าบางคนรู้สึกว่ามันเยอะไปก็สามารถลดลงได้ แต่ผมจะใช้เป็น original สำหรับ track ที่เป็น main หลักนะครับ คลิกกับ snare แล้วก็ hi-hat นะครับ hi-hat มันจะมีช่วงที่ นักดนตรีจะเหยียบเปิดนะครับ แต่ hi-hat ปิดจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าเป็น hat เปิดเมื่อไหร่คือ range จะค่อนข้างกว้างนะครับของ เสียง hi-hat ให้มันสำหรับผมจะให้ติดคอมเพรสเซอร์เฉพาะตอนเปิดแค่นั้น แต่ความชันจะนิดเดียวประมาณ 2:1 เพื่อคุม dynamic ไม่ให้ hi-hat peak เฉยๆนะครับ ประมาณนี้นิดเดียวจริงๆ ทอมก็เหมือนกันนะครับ ผมก็จะคอมเพรสเซอร์ไว้นิดนึง อย่างละเล็ก แต่ทอมผมอาจจะลด release ลงนิดนึง เพราะว่าผมไม่ได้อยากให้รู้สึกถึง body ที่มันใหญ่เกินนะครับ จะมีแค่ ช่วงที่ peak ๆเท่านั้นที่จะ gain reduction ทำงานนะครับ นอกนั้นก็ปกติ floor tom ก็เหมือนกันครับ คอมเพรสเซอร์ผมจะใช้ประมาณนี้ครับ Overhead จะไม่ใช้ Room จะไม่ใช้นะครับ แต่ใช้ก็ สำหรับ Channel Mono ก็นิดเดียวจริง เดี๋ยวลองฟังดูครับ ก็ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายผมจะใช้เป็น ใส่เอฟเฟกไว้ สุดท้ายเลยนะครับ เอฟเฟกที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นเอา standard แล้วกันก็ EMT Verb นะครับ ของ SQQU Standard เลย ผมจะ High Pass ไปประมาณ 250 นะครับ แค่นี้เลยก็อันนี้คือใช้ preset Standard ผมไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรใน preset effect นะครับ แต่เดี๋ยวลองดู ว่าเรา balance effect ยังไงนะ อยู่ rack ที่ 1 นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ กดส่งและ balance ทีละ track ทีละ track ก็จะสำหรับผมเอฟเฟกต์สไตล์ Jazz ก็ประมาณนี้ ครับ แล้วก็ครั้งหน้านะครับ อยากให้ผมมาทำอะไรให้ดูหรือว่า mix track อะไรให้ดูอีกนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆ พี่ๆ มีเทคนิคส่วนตัวอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ ไม่มีถูกผิดนะครับ ก็สไตล์ใครสไตล์มันครับ แต่สไตล์ผมโคตรเจ๋งครับ <laughs> พี่ตัดออกนะ <laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับ ให้กับ Channel Sonos Libra ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพจ Facebook ด้วยนะครับ Sonos Libra ครับ บ๊ายบาย